สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวป่านะคะ พามาสำรวจ ป่าบลูเบอร์รี่ค่ะ ว่ามันสุกหรือยังมันมีลูกหรือเปล่า อยากพามาชมป่าด้วยค่ะนี่ป่าสนของเราสวยมากเลยใช่ไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ประมาณนี้เลยเป็นป่าสนทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ป่าสนแบบว่า สวยๆเลยนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูต้นบลูเบอร์รี่กันค่ะ ไปกันค่ะ มันก็ช่วงนี้มันยังไม่สุกเยอะนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ค่ะ โอ้ยตอนเมื่อเมื่อขับรถมาเมื่อกี้มีแดดออกนะคะ ตอนนี้แบบว่าแดดหายไปหมดแล้วค่ะ อากาศเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้มันมีทั้งลูกสุกแล้วก็ลูกดิบนะคะ ผสมกันอยู่เลย นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย ให้ดูนะคะ เดี๋ยวนี่ค่ะ ดกอยู่นะคะ ดกอยู่ แต่ว่ามันยังไม่สุกหมดค่ะ นี่ก็มี ทั้งเขียว ทั้งเขียวทั้งสุกนี่เต่งๆก็มีค่ะ สุกๆเลยนี่ ว้าว เก็บกินได้แล้วนะคะตอนนี้ จ้ะเก็บกินได้แล้ว อืม อร่อยมากเลยค่ะ กินเยอะๆนี่ปากดำเลยนะคะ ถ้ามันติดเสื้อผ้านี่ซักไม่ออกเลยค่ะบลูเบอร์รี่ อุ้ยเริ่มสุกบ้างแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ เก็บเอาไปกินนะคะ นี่ลูกมันจะอยู่ใต้ใบ ดูยากมากเลยค่ะนี่ อืม หันไม่ถูกข้างนี่ค่ะ อร่อยนะคะ ลูกเต่งๆตอนนี้แบบอร่อยมากๆเลยนี่ค่ะ อืม อร่อยมากกิน เก็บกินสดๆจากต้นนะอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม ชอบมากค่ะ กำลังอร่อยเลยค่ะ ต้นนี้ก็สุกเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีทั้ง ทั้งสุกทั้งดิบผสมกันอยู่เลยค่ะนี่ยังไม่สุกมาก ตอนนี้ก็เราก็ ใช้การเก็บมือเอานะคะ ถ้าจะเก็บไปทำขนมหรือว่า เก็บไปกินไม่ใช่นั่งเอาลูกมัน <laughs> นั่งเอาลูกมัน ติดกางเกงไปแล้วนะคะ ไม่หรอก นี่ป่าก็จะสวยมากๆเลยนะคะเฟิร์นสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูเฟิร์นนะคะประมาณนี้ค่ะตัวนี้
ก็จะขาวค่ะ
จะเป็นอาหารของกวางนะคะนี่ค่ะ ตามที่เขาเลี้ยงกวางเขาจะเอาเก็บแบบนี้ไปให้กวางกินนะคะตอนที่ไปเที่ยวทางเหนือนะคะเห็นเขาให้กวางกิน นี่ลูกของบลูเบอร์รี่นะคะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นแบบเตี้ยๆแบบนี้นะคะ เวลาเก็บก็ คลานเก็บเอาค่ะ เพราะว่าต้นมันเตี้ยมากเลย นี่ค่ะ ลูกมันจะอยู่ใต้ใบนะคะ เราต้องจับขึ้นมามันถึงจะมองเห็น เราก็จะเก็บกินแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ต้นจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อืมค่ะ เฟิร์นขาวๆเลยค่ะโอ้ยอากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคนจ้าวันนี้ ดีใส่เสื้อแขนยาวมาด้วย ป่าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันลูก ทางอีสานก็คือบักบักเล็บแมวเด้อพี่น้องเนาะคือเนาะ นี่ ว่าบักเข่ง มันมองไม่เห็นนะคะเพราะว่า มันยังไม่สุกหมดค่ะ ถ้าลูกเขียวๆเนี่ยมันต้อง นี่ลูกเขียวๆมันจะมองไม่เห็นค่ะ มันจะมองเห็นแค่ลูกสีดำ ที่มันสุกแล้ว เยอะอยู่ ว่าไปก็เยอะอยู่นะคะป่านี้มีเห็ดด้วยนะคะ อืม ลูกเล็กๆนี่แหละค่ะที่คนไทยเขามาเก็บกันนะคะ มันยังไม่สุกมันก็เลยมองเหมือนว่าไม่ดกนะคะเหมือนมันไม่มีลูก เพราะว่ามันเขียวไปกับใบนี่อันนี้ก็เขียวอยู่ค่ะนี่ นี่สวย เก็บกินเลยค่ะ อร่อย ไปดูเฟิร์นฝั่งนู้นสวยเลยค่ะ
เฟิร์นค่ะ
ดกเหมือนกันค่ะคิดว่ามันไม่ดกมันดกอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นสีเขียวเนาะ เราเลยมองไม่เห็นนี่เหมือนไม่เห็นนะคะเพราะว่าเหมือนมันไม่มีเพราะว่ามันเป็นสีเขียว มองเห็นแต่ลูกสุกนี่พอพอเราจับขึ้นมาแบบนี้เต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ กล้องจับอยู่เนาะนี่ค่ะ เยอะเลย มันสุกไม่พร้อมกันนะคะไม่ ก็มีทั้งลูกดิบลูกสุก ว้าวเยอะอยู่นะคะ เก็บกินปากดำเลยค่ะ ป่าสนค่ะสวยๆนะคะ ต้นสนแบบสวยมากป่านี้มีทั้งบลูเบอร์รี่มีทั้งเห็ดนะคะ เห็ดก็เยอะเหมือนกันค่ะมีทั้งเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็มีเห็ดปลวกนะคะ แล้วก็มีเห็ดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเห็ด เห็ดขาดำหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ค่ะเคยมาเห็นตอนนั้นมากับพ่อกับแม่ เห็ด มันเป็นจะเป็นกลุ่มก้อนเป็นก้อนเลยค่ะแต่ว่าไม่กล้ากินจากช่วงนั้นเนาะ มาใหม่ๆก็เลยไม่กล้ากินค่ะปีที่สองที่มา ค่ะ ป่าสนสวยๆเลยค่ะ วันนี้เราจะเก็บมือไปกินนะคะ ดกเลยค่ะ ถ้าไม่จับขึ้นมาก็มองไม่เห็นนะคะนี่ดกๆเลยค่ะ เก็บกินก่อนนะคะ ทุกคนจ๋ามากินด้วยกันค่ะ อืม อร่อยค่ะ ชอบมาก ก่อน เปรี้ยวๆ ตอนนี้มันยังไม่สุกมากมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ มียุงด้วยค่ะ ฤดูร้อนที่ฟินแลนด์ ยุงเยอะค่ะ ฟันดำยังคะ เก็บกินหลายลูกแล้วค่ะ อันนี้ก็ยังไม่สุกมากก็จะเปรี้ยวๆนะคะ อืม ชอบมาก วันหยุดก็จะเข้าป่านะคะ อร่อย แต่หาเก็บกินก่อนค่ะ ไปเอาของมาเก็บกินก่อนทุกคน เก็บกลับบ้านเนาะ ไปกันค่ะ แดดดี แดดออกแล้วค่ะ แดดออกแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ยยุงค่ะ นี่เห็นไหม ยุงบ้านนี่ <laughs> เกาะติดหน้า ตายไปไปที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากให้เธอมาเกาะฉัน <laughs> ไปกันค่ะ ดูแดด แดด ส่องแล้วค่ะ แต่อากาศเย็นมากเลยค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถือ ของเก็บ อุ้ยตรงนี้ก็ดกค่ะ ตรงนี้ก็ดก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดกเหมือนกัน ลูกใหญ่ ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อร่อย เก็บกินเลย นี่ค่ะ ว้าว อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย มากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บบลูเบอร์รี่มาได้ นิดหน่อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุกเยอะค่ะ ก็เลยได้มาประมาณนี้นะคะ นี่เราจะใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะว่ากันเลอะมือนะคะ ล้างไม่ออกค่ะ มันนะลูกมันเล็กค่ะ มันก็เลยเก็บยากนะคะ นี่ใช้ใช้วิธีการเก็บมือค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากเลย มันยังไม่สุกเยอะนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Thank you for watching and support my channel Kiitos kun katsoit ja tilasit กันนวัน bye bye สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ นี่ ได้มาเท่านี้ค่ะ โอ้ยมันยังไม่สุกเยอะค่ะทุกคนจ๋า ไปแล้วเด้อ ชมป่ากันเท่านี้แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย เวียนหัวกันไหมบ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อุ้ย ตกรูค่ะ ลูก ลูกมันเล็กเกินนี่มันเป็นรูอยู่ในนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ